สวัสดีครับ พบกับผมสวนนายทัดเทพ วันนี้เรา เสร็จจากทำสวนเราก็ จะมาซ่อมกล้องกัน กล้องวงจรปิด ครับรุ่นหน้าตาประมาณนี้ เป็นไฟ 12 โวลต์ 2 แอมป์ ไฟ AC 100 ถึง 240 โวลต์ ตัวนี้คืออาการมันจะ มองภาพไม่ชัด มันจะมัวขุ่น เพราะว่าเมื่อก่อนผมติดไว้กับเสาไม้เนาะ ติด ทีนี้มันเสามันผุเสามันหัก แล้วมันก็ เอียงลงแบบนี้ ทีนี้น้ำมันก็เข้า น้ำมันเข้าก็โชคดีที่ อย่างอื่นไม่เสียมาเช็คดูแล้วก็ เป็นเลน มันมัว แต่อย่างอื่นใช้ได้ปกติ ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนเลน พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนเลนกัน อันไหนที่เราซ่อมเองได้ก็ซ่อม จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายก็ซ่อมก็ไม่ยากก็อุปกรณ์มีแค่ ไขควง แฉก ตัว ขนาด กลางๆครับเนี่ย กับตัวเล็ก ก็มีปืนกาวซิลิโคน ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้ก็ได้ ใช้เป็นกาวซิลิโคนหรือใครมีซิลิโคนหลอดซิลิโคนแท่งอะไรก็ได้ หรือเอาตัวนี้ลนไฟนิดเดียว แต้มนิดเดียวล็อกกันมันเคลื่อน ก็เราก็จะมาถอดกันเลย หน้ากล้องมันก็จะมี น็อต4ตัวหัวแฉก ถ้าใครไม่มีเวลาก็ เอาไปให้ช่างซ่อม ถ้าใครทำเองได้ก็ทำซ่อมเองก็ไม่ยาก ซื้ออะไรมา เลนส์มันนี่ผมซื้อมา100 บาท บอกราคาเลยนะครับ ถ้าไปจ้างก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่านี้เนาะ ก็ธรรมดา อันไหนทำเองไม่ได้ก็ จ้างเข้าไป เนี่ยเลนส์ตัวนี้ แต่ผมจะได้มา2ตัวนะมันจะเป็นถุงหนึ่ง2ตัวตกตัวละ50 บาทเท่านั้น ถ้าซ่อมเอง ครับถอดมาก็จะมีประมาณนี้ อุปกรณ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์แผงก็มีเท่านี้เอง มีเยอะ ข้างในไม่มีอะไรมาก ตัวนี้จะสามารถฟังเสียงได้ ดูผ่านกล้องมือถือทั่วโลก ที่มีอินเทอร์เน็ต ดูผ่านมือถือได้ มันก็จะมียางให้ยางกันน้ำเนาะแต่ว่า ถ้ามันหงายท้องลงแบบนี้นะผมว่ากันไม่ได้หรอก ถ้าใครมีซิลิโคนแล้วก็ทาซิลิโคนไปเลย ถ้าใช้ในกลางแจ้งนะ ถ้าอยู่ในร่มก็ไม่เป็นไร กันฝุ่นก็พอกันได้ เลนส์มันอยู่ข้างในเนาะเดี๋ยวต้องใช้ไขควงเล็ก มันจะมีน็อตอีก2ตัว ตัวนี้ก็สามารถบันทึกได้ ดูย้อนหลังได้ ใช้ memory card ใส่ประมาณ32 กิก พอเสร็จแล้วแล้วก็หมุนเลนส์ออกเลยครับนี่ ตัวนี้เลนส์ออก ครับเนี่ยถอดมาเลนส์ก็จะหน้าตาประมาณนี้ แล้วถอด ฝาครอบออกก่อนนี่ฝาครอบ ครับเลนส์ที่ถอดมาก็จะประมาณนี้หน้าตาตัวประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะเห็นไม่ชัด เดี๋ยวผมจะไป ใช้ผ้า ไปเอาผ้าเช็ดแป๊บนึงก็ไม่ได้ตัดต่อนะ เอาแบบยาวๆไปเลย นิดเดียวจบ ก็เช็ดหน้าเลนส์หน้ากระจก สักหน่อย เราจะไม่ให้มันฝุ่นมันจับเยอะ ใช้ผ้าก็ที่มันไม่เป็นขนนะครับมาเช็ด หน้าเลนส์หน้าอะไรนี่พอได้ แต่ของใหม่ไม่จำเป็นไม่ต้องเช็ดหรอกครับเพราะมันมีฝาครอบไหม มันจะมีฝาครอบไหมแล้วนี่ เป่าๆหน่อยก็พอ พอเราใส่ลงไปเนี่ยเราต้องปรับด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมัวของใหม่ ใสปิ๊ง ตัวนี้จะมีเป็นสัญญาณไฟเตือน สัญญาณ เหมือนสัญญาณกันขโมยครับเวลาเป็นเซ็นเซอร์คน เดินผ่านอะไรนี้เราตั้งได้ เราจะให้มันเสียงดัง แล้วก็แจ้งเตือนไปยังมือถือเรา แต่มือถือเราต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับถึงจะดูได้ หมุนเข้าไปก่อนประมาณเล็กน้อย แล้วผมก็จะใส่ฝาครอบเลนส์ก่อน ทีนี้เราก็จะมาปรับกัน เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กแป๊บ เสียบปลั๊กไฟแล้ว ไฟเข้ายังเอ่ย ไฟเข้าแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้มัน เชื่อมต่อสัญญาณที่เราเชื่อมต่อไว้ถ้าเราเคยเชื่อมต่อไปแล้วนี่ ก็เข้ามาดูในแอปได้เลย แอปแต่ละ กล้องแต่ละ อันก็แอปอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ บางกล้องก็เป็น IP Camera อะไรเงี้ยชื่อแล้วแต่มันจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเชื่อมต่อเสร็จหรือยัง ครับตอนนี้มันก็จะ ภาพมัวๆหน่อย รู้มันจะเห็นไหมครับเนี่ยมันแบบมัวมาก เนี่ย มันจะมัว มัวแบบนี้เลยมันจะไม่ใสทีนี้เราก็จะมาปรับกัน อันนี้ไฟมันไม่ช็อตนะครับเนี่ย ไฟพวกนี้จะเป็นไฟ12โวลต์เหมือนไฟแบต มันจะไม่ช็อต จับได้ไม่ต้องกลัวช็อต ทีนี้เราก็ ปรับ ตัวนี้แหละปรับให้นิ่ง แล้วก็หมุนดู ค่อยๆหมุน เราก็ดูว่าความชัดมัน ประมาณไหนถ้ามันเริ่มมัวๆแล้วก็หมุนกลับ อย่างนี้ค่อยๆหมุน หมุนหน้าเลนเนี่ย หมุนไปเรื่อยๆถ้าหมุนไปอีกด้านหนึ่งเริ่มเบลอแล้ว แต่ต้องนิ่งนะ ถือไว้นิ่ง ถ้าเราไม่นิ่งมันจะ กล้องมันจะไม่โฟกัส เราก็ลองดู ที่มันสว่างสว่างหน่อย แล้วก็พยายามหมุนหาที่มันสว่างที่สุด มองดูหลายๆมุม ปรับกลางวันนะครับดีที่สุดเพราะว่าบางทีปรับกลางคืน มันจะ เป็นโหมด กลางคืนมันจะเป็นขาวดำ ก็จะลำบากหน่อย รอให้กล้องโฟกัสแป๊บนึง โอเคน่าจะประมาณนี้ ดูในอันนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ก็ปรับตามนี้ให้มันดู ชัดๆกันแล้วกันครับ ผมส่องไปทางนี้เห็นไหม ก็จะประมาณนี้ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า ปรับแต่ว่ามันชัดแล้ว ทีนี้เราก็จะมาล็อก ในปืนกาว ล็อกตรงแกนมันตรงที่มันเป็นเกลียวมันจะได้ไม่เคลื่อนนิดเดียวแต้มนิดเดียว ถ้าใครไม่มีปืนกาวก็ นิดเดียวกันแค่มัน หมุน กันมันคลายนิดเดียวเวลามันจะทงสะเทือนนี้ เสร็จแล้วเราก็มาประกอบกัน ประกอบก็ใส่ ฝาปิด หน้ากล้องก่อน ครับแล้วก็ใส่น็อต2ตัวเล็ก นี่หลุดเราค่อยใส่ รุ่นนี้จะมีน็อต ขันยึด ฝาปิดฝาครอบเลนส์กล้อง2ตัว ก็ทำก็ไม่ยากครับเปลี่ยนง่ายๆ หลายคนก็อาจจะไม่เคยรู้ไม่เคยถอดมาดูก็ลองถอดมาดูครับ ถ้า เลนส์กล้องหาซื้อแถวร้านไม่มีก็ แนะนำให้ซื้อทาง อินเทอร์เน็ต จะง่ายที่สุด Shopee Lazada หรือเว็บไซต์ต่างๆ ครับใส่ลูกยางด้วย ใส่ยางกันน้ำเข้าน้ำซึม ใส่ให้ สนิท โอ้ขอ เนี่ยลืมใส่ตัวนี้ <laughs> ขอโทษดี ไม่ต้องตัดต่อคลิปแล้ว กันแบบบ้านๆเลย พอประกอบเสร็จแล้ว <laughs> ลืมใส่ตัวนี้ เป็นไฟ ไว้ตัวนี้จะเปิดสามารถเปิดไฟได้ เลนไว้เปิดหลอดไฟ ขันให้ตึงมือ ก็พอครับทีนี้ นี่ก็ประกอบเลย เรียงเหลี่ยมให้ตรง ดูลูกยางขอบให้สนิทเดี๋ยวน้ำเข้า ใส่น็อต4ตัว เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กไว้เลย จะได้ลอง เปิดไฟให้ดู เวลาขันน็อตครับมี ก็4ตัวก็ต้องขันตรงข้ามกัน ขันให้พอตึงมือ อย่าไปขันใดด้านหนึ่งให้แน่นเลย ขันตึงมือแล้วก็ขันอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกัน มันจะได้สนิท แนบขึ้นยิ่งขึ้น บางทีเราขัน แน่นมุมเดียวอีกมุมหนึ่งก็มันก็จะง้างขึ้นแล้วก็เวลาเราขันมันจะไม่ค่อยสนิท ไม่ว่าจะเป็นขันน็อตต่างๆเหมือนกัน ให้ขันตรงข้ามกันก่อน แล้วค่อยมาไล่ขันอีก ตรงข้ามกันแบบนี้ โอเค นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นง่ายๆ เดี๋ยวนี้มาเสียบปลั๊ก เมื่อกี้เสียบไฟไม่เข้า เราจะมาลองเปิดไฟดูมันเปิดได้ไหม เราก็มาเช็คดู ตัวนี้รุ่นนี้ใช้แค่ memory card รุ่นนี้ราคาก็ พันปลายๆแต่ว่าซื้อประมาณ3 ปีแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะถูกแล้วแหละ ตอนนี้หลักน่าจะไม่ประมาณพัน หรือไม่ถึงพันก็ไม่รู้ นี่ผมซื้อประมาณ3 ปีแล้ว ก็ใช้ดีอยู่ มีสัญญาณกันขโมยด้วย มันจะดังมาก ตัวนี้ยังไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi กำลังเชื่อมครับ โอเค ตัวนี้ก็ชัดแจ๋ว ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3 4จะมีไมค์พูดด้วย ครับ เห็นไหมไมค์จะออก ผู้เวลาพูดตอบโต้ กับกล้อง มันก็จะออกด้วย มีดูย้อนหลังก็ดูได้ จะมีตั้งค่า แจ้งเตือนก็ดูเอาครับ รุ่นนี้ก็ใช้ได้อยู่ เนี่ยมันจะเปิดไฟด้วย สมมติว่ามากลางคืนเนาะ เปิดให้ขโมยตกใจเงี้ย ไฟกระพริบ แล้วมันจะมีเสียงไซเรนข้างบนด้วยในเวลาใครเดินผ่าน เราตั้งค่าไว้ เสียงไซเรนมันก็ดัง ดังมาก แล้วก็บันทึกวิดีโอได้ด้วย ดูย้อนหลังได้ โอเค ก็มาซ่อมให้ดูเพียงเท่านี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเขาเจอกันใหม่ครับ เป็นกำลังใจกันด้วย สวัสดีครับ